ยังไม่ตื่นเลยครับ หลับเป็นตายครับ เฮ้ย ใครมาขับรถอะไรข้างๆบ้าน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเองเหรอ โอ้โห เรายังเหลือเวลาเที่ยวอีกประมาณ2วันได้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตารางบอร์ดกันว่ามันจะมีอะไรให้หลับบ้าง หลับต่อไปนะมึง หลับไม่ต้องตื่นเลยนะ เดี๋ยวกูจะจ้างผู้ชายมามุดผ้าห่มมึง <laughs> ช่วงนี้สาววายยิ่งแอบแนวจิตๆอยู่ด้วยมึงดูเปล่าไม่ใช่มึงที่โดนคนเดียว กูก็โดนแม่ ทุกวันนี้กูจะกลายเป็นเมียพี่ออยแล้วมึงรู้ป่ะ อันว่าเรื่องนั้นช่างเถอะนะ หลับให้สบายเลยกัน DKS Present สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการใน Xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่ผมเอ็ก Xcrosz นะอุ้ยใครมา เกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้นั่นคือ The Sims 3 อยู่กับเต้าหู้อร่อยจุงนะฮะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ยุโรปกันอยู่ นะครับผมซึ่งเราก็รอเต้าหู้ตื่นกันนะฮะตอนนี้ ตี 1:30เลยครับ ยังไม่ตื่นจากการบรรทมเลยนี่แบบว่าบรรทมได้ยาวนานมากเอาตื่นแล้ววะเฮ้ย เกิดอาการปวดขี้และอยากอาบน้ำเล็กน้อยแล้วก็ความหิวอีกระดับประมาณปานกลางแล้วก็สังคมซึ่งไม่มีใครคบเลย ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกที่ไม่มีคนคบหน้าตาหล่อเกินใช่ไหมเต้าหู้เต้าหู้บอกหน้าตาหล่อเกินไป ไม่มีใครกล้าคุยด้วยเดี๋ยวโดนแย่งสาวๆอะไรมันเนี้ยหรือแย่งหนุ่มๆวะนี่มึงเป็นชายหรือมึง อะไรเนี่ย มึงบอกกูที มึงเป็นชายแท้เปล่ามึงชอบผู้หญิงแน่ใช่ไหมโอเคไปกับกูได้เพราะกูก็ชอบผู้หญิงเหมือนกันเอ๊ะ สองต้นขาสองนมสองตูดสองผมหน้าม้านี่แหละ กรรมมันออกแนวแอบจิตป่ะ <laughs> ว่าเขาแอบจิตกูนี่แอบจิตพอๆกับมึงเลยนะเต้าหู้ หัวเราะเฮียอะไรก่อนอาบน้ำมึงครับก่อนอาบน้ำมีเฮียอะไรให้ขำมากมายครับ โอ้แก้ผ้า แท้แน่แน่แน่ แท้แน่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 ฮึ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 นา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 ฮึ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  อาบเร็วๆสิ เต้าหู้เป็นคนติดอ่าง ติดอ่างนี่ ก็อะปะปะปะไปปะปะไปกินข้าว นะครับก็เป็นคนติดอ่างแบบนี้แหละครับไม่ใช่ติดอ่างแบบที่คุณคิดนะครับออนออะไรไม่ใช่นะครับนกปอะไรไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดนะ อย่าให้ผมต้องแปลตัวย่อให้ครับให้พวกคุณคิดกันเองครับถ้าเกิดว่าพวกคุณคิดได้แสดงว่าพวกคุณมีความหื่นในตัว พอตัวเหมือนกันนะ มาทำแบบทดสอบ ความหื่นในตัวของคุณถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าออนกับนกปคืออะไรนี่แสดงว่าคุณเข้าขั้นแหละ เข้าขั้นคนหื่นอย่างเต็มพิกัด จะชวนเข้าสมาคมคนหื่นแห่ง Xcrosz Cat Gaming กูก็เพ้อไปเรื่อย อันนี้เราก็เอ้านี่มึงเสิร์ฟเหรอนี่มึงใจดีมากเลยนะเอาไว้หยิบเป็นแรกหนึ่งจานก่อนนะ กินให้อิ่มและหนำใจ แล้วเราก็จะทำ quest ต่อไปนะฮะ จะไปผจญภัยที่ไหนต่อนนี้ยังไม่รู้ ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไร หน้าโรงแรมอยู่ไหนกูจะไปดูบอร์ด quest นี่ไง มีบอร์ดให้รับไหมตอนกลางคืนนี้จะมีบริจาคเงินให้แก่ Check for Adventures มีอะไรให้เราไปลุยอีกบ้างมีอะไรให้เต้าหู้อร่อยจุงได้ไปลุยอีกบ้าง อ๋อ ไปเลยครับ quest ต่อไปครับให้ไปทำอะไรไม่รู้เลยครับแต่ที่แน่ๆเราจะต้องมาคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เวลา6 โมงเช้านะครับ6:30แล้วนั่นเอง ซูมเข้าไปสิแหม ไหนดูซิว่าเขาจะให้เราทำอะไร
Garb. Oh.
คุยกันสิ ให้ทำอะไรต่อ ตอบ quest สิ มารับ quest แบล
Small Patani.
เออใครตดวะ
Oh.
โอ้ยโคตรจังไรเลย ตดได้ไงนะคนก็เล่นเกมอยู่ มึงนี่วิปริตมาก เออมึงให้กูทำอะไรตกลง ตอบกูสิ
Blonzi Makanso.
Chufi Somnovic.
Tubi.
Maybe I should get อ๋อจะต้องตีซีผู้หญิงคนนี้ก่อนเหรอได้ เป็นมิตร แนะนำตัวแบบฉันมิตรก่อนเดี๋ยวต้องตีซีผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะรับ quest นะ
Mania.
นอ
Mev. Blush blush. Nasgu. Ninif.
เป็นมิตรครับเราต้องทำตัวเป็นมิตรก่อนเนี่ย
Nord.
บ้ายอเข้าไป
Yarniar.
อีผู้หญิงคนนี้
Winnie. Warg.
บ้าเข้าไป
Gazin.
ยอเข้าไป
Me.
พูดประจบ
Rosgi.
แล้ววันที่สดใส
Milet. Denemini.
Larcy Moore.
เป็นมิตรไปเรื่อยๆครับ
Wuzzle. Lurch.
วันที่สดใสเป็นไงดีไหมเธอหน้าตาน่ารักจุงเบย
Blake Larbazul. Double Benz.
เล่าเรื่องสะเทือนใจไม่เอาอันนี้มันแกล้งนะครับ
Garble Flonsmana. Zamay. Shubad?
พูดคุยไปเรื่อยครับการเข้าสังคมเราอยู่ระดับสุดยอดอยู่แล้วนะครับ
Zoo. Nip.
ให้ดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ไปถือว่าเป็นการจีบ
Largo Tansy.
He.
The Dinaflat.
นี่เป็นไงซื้อดอกไม้ให้เฮ้ยมึงอย่าแอบจีบกันนะเว้ยเต้าหู้โอ้มึงอย่าไป เล่นให้ท่าเขาดิเหี้ยดำๆแบบนี้ไม่เอา
Sasame Bonita.
Thanks
Shibo.
I here for before love to check it out รู้สึกว่าเคสเราจะ เรียบร้อยแล้วเหรอ เราตีซีได้เรียบร้อยแล้วแล้วเรายังไงต่อ แล้วมันให้ทำอะไรวะ ให้มา อะไรให้มาซื้อของเหรอกูไปซื้อของก็ได้
Varso Mispa?
อันนี้ผมไม่รู้ว่า quest นี้ต้องทำยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างนะครับซื้อ อะไรที่ซื้อได้ก็ซื้อให้หมด แล้วยังไงต่อวะ แล้วไปไหนต่อ ซื้อสิ่งของ ซื้อสิ่งของกับไอ้นี่เหรอ ไม่รู้แหละ ลองดูครับ
Zarkle. Mix of
มีอะไรขายบ้างอะเธอ ไหน นี่คืออะไร กูไม่มีวีซ่า กูไม่มีระดับวีซ่าเลยอะ ตอนนี้กูซื้ออะไรจากมึงไม่ได้หรอก แต่กูก็ทำ quest ไม่ผ่านเนี่ย กูทำ quest อยู่ เอาว่าเราทิ้ง quest นี้ไปก่อนดีกว่าครับ กลับไปที่แคมป์แล้วก็ไปหา quest ใหม่กันดีกว่าครับ ผมทำ quest เมื่อกี้ไม่เป็นนะครับ ปล่อยมันทิ้งไปครับ เฮ้ยแต่ว่าเราน่าจะมีบันทึกการเดินทางของเรานะ ยุโรป May store not been visit อ๋อ ต้องไปหาซิม ต้องไปที่ร้านค้าของซิมทั้งหมด3ที่เหรอ ได้ กูจัดให้ ไปต่อเลยร้านเนี้ย แหม ถ้าเกิดไม่อ่านรายละเอียดดีๆนี่ผมก็ไม่รู้เนี่ย โอเค เข้ามาที่นี่แล้ว แล้วยังไงต่อ ไหนดูซิ1/3อยู่เหรอ ไปซื้อของไหมล่ะ ไม่ใช่ กูจะซื้อของอะซื้ออะไรก็ได้ มา มีอะไรขายให้กู กูซื้อหมดอะมา
Yippee Hovel.
เออ ซื้อมะเขือเทศมาอันหนึ่งซื้อ เยี่ยม อ้าว ยังเป็น1/3อยู่เลย แล้วมันให้เรามาหาใครในนี้วะ ก็ visit แล้ว ลอง อ๋อ นี่ไง เจอแล้วครับผม เจอแล้วครับ quest ครับ
Ebly Plants. Hasnak
เป็นไง ได้แล้วใช่ไหม เอ้า ยังเป็น1/3อยู่เหรอ ทำไมอ่ะ หรือว่าเราจะต้องตีซีก่อน
Zandala.
Your vacation will be over 2 hour
Tifu Snurt.
เฮ้ย
Oh.
เวลาเที่ยวเราจะหมดแล้วเหรอวะ However look like thing could convince the local shop at my store pay you well for your effort จะให้กูทำอะไร buy item ก็ได้อะ ซื้อเหี้ยอะไรก็ได้
Websy Nabala.
อ่ะ
Baba?
แอปเปิลเนยย่าง ปลาทอง ซื้อ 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 กูมีเงินเยอะ กูยังไม่รู้ว่ามึงให้กูทำอะไรไง ยังเป็น1/3อยู่อีก เดี๋ยวขอเปิด Google Translate ก่อนครับว่า convince แปลว่าอะไรครับ Translate นะครับ เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่โง่ภาษาอังกฤษอย่างจริงจังนะครับ Google ก็เข้าไม่ได้อีกเหี้ยเข้าใน iPhone ก็ได้ขอเวลาผมสักครู่นะครับผม ขอเวลาผมสักครู่นะฮะแปลภาษาอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยใน iPhone ไม่มี มีวะ นี่ไงเจอแล้วแปลภาษา แปลภาษาแล้วคำว่า convince ความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นอะไรวะ อ๋อ ต้องทำให้ friendly มากกว่านี้ใช่ไหม ได้ step เดิมเหมือนคนเมื่อกี้ใช่ไหม ได้ กูจะทำให้
Awa.
friendly มากกว่าเดิม
Leppy.
Yagabu.
ได้ไหม
Chushna.
ได้ยัง
Arbazav Fordham Drupo.
ได้ยังวะ ยังไม่ได้ ต้องเอาให้ซีมากกว่านี้ครับ
Nibleb.
ยังครับ ยัง อย่าเอาโรแมนติกนะ ชมเชยครับ ชมเชย ประจบเข้าไปเรื่อย
Azubo, Ajinka, Bibazor.
เต้าหู้รู้นิสัย ใจเย็นใจเย็น เป็นคนพูดคุย พูดคุย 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 อย่าเพิ่งตีกัน อย่าเพิ่งตีกัน อันนี้เรากำลังทำ quest อยู่นะครับ วันที่สดใส วันที่สดใส เยี่ยม โอเค แล้วเราทำ quest ผ่านหรือยัง
Ziba Do. Mm-hmm. Nib Krim.
ได้แล้ว วู้ฮู้ ต่อไปครับผม ที่ที่3นะครับ เราจะมาที่นี่กันครับผม เยี่ยมร้านหนังสือครับ เราจะไปที่ร้านหนังสือกันครับ เราจะต้องไปประจบคนขายนะครับ ไปประจบเจ้าของร้านนั่นเอง นี่ quest นี้มันคือเชี่ยอะไรวะ ไปเต้าหู้ที่ที่3มาแล้ว สวัสดี แนะนำตัวแบบฉันมิตร ใครเป็นเจ้าของร้านเนี่ย นี่ใช่ไหม แนะนำตัวก่อน อ้าวปวดฉี่อ่ะ ฉี่ให้เสร็จก่อน ขี้เลยเนี่ย นี่มันถึงขั้นขี้เลยเหรอ เฮ้ย คนนี้เหมือนท่านนายกรัฐมนตรีของเราเลย กู <laughs> จะติดคุกไปเนี่ย ดูดิ
Hmm.
<laughs> อ่ะ เรื่องนั้นช่างมันเถอะครับ
Bean, Now, Ani,
ตีซีก่อนครับผม
Wolfnova,
เราต้องตีซีก่อนครับ ตีซีในระดับหนึ่งนะฮะ
Zazopas.
เป็นมิตรพูดคุย
Sassi.
เอาเลยครับ เต็มที่ครับ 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 เหลืออีก12 ชั่วโมงครับ ในการอยู่ที่นี่นะครับผม ชมเชยไปเรื่อยๆครับ
Shalov.
Sablarko.
Jerglava?
โอเค คุยไปเรื่อยจนระดับความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น แล้วก็จัดการ
Dani.
ทำ quest ซะ วู้ฮู้ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม Report Success Bye เราซีกับร้านค้าแถวนี้พอตัวนะครับ ไม่แน่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาซื้อของราคาอาจจะลดนะครับ เฮ้ย full moon แล้วว่ะ
Fama?
พระจันทร์เต็มดวง เรียบร้อยครับ quest จบแล้วนะครับผม แล้วก็จะกลับไปที่แคมป์ของเราอีกรอบนะครับ เพื่อรับ quest ใหม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราโอ้โหหิวแล้ว กลับมาที่แคมป์ของเราก่อนนะอ๋อนอสกูตเตอร์อ่อนตอนนี้เราเกิดอาการหิว เฮ้ย เน่ายัง ยังไม่เน่า กินได้ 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 มา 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 ตอนนี้เราต้องเลี้ยงดูปากท้องของเต้าหู้ก่อนนะ หยิบมา1ชิ้น จะไปโวยวายใส่เขาสิ มึงมากินตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปกินกับคนอื่นหรอก ค่าสังคมเราก็เต็มแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ไปนอนนั่นเองตอนนี้1 ทุ่มแล้วครับเอาแล้วกูจะซูมออกมาข้างบนทำไม นอนที่ไหนดีขึ้นมานอนบนเตียงแล้วกัน นอนหลับครับนี่ หลับคลอกฟี่คลอกฟี่อันนี้คืออะไรครับสะอิดสะเอียน ฮะเมื่อกี้มึงกินของเน่าเหรอกำขอโทษ sorry very much ไม่ได้ตั้งใจ เต้าหู้อ้วกกลางดึกครับพาเมื่อกี้พามันกินของเน่าของเสียครับเอาแล้วเต้าหู้มีประเด็นแล้วครับ <laughs> โคตรซวยเลยอ่ะมึงทำอะไรอ่ะล้างจานมึงไม่ต้องล้างจานเอาตัวเองให้รอดก่อนไม่จำเป็นต้องช่วยคนในแคมป์แล้วตอนเนี้ย ซอมบี้ attack ใครจะ attack กู ใครจะ attack กูเฮ้ยซอมบี้มาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะบวกกับซอมบี้เลยเปล่า เฮ้ยซอมบี้เข้ามานอนได้ด้วย ซอมบี้เฮ้ยไปนอนกับซอมบี้เร็ว ไปนอนกับซอมบี้เร็วไปเปล่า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  ปลุกแม่งปลุกแม่งมันไส้มันไส้เฮ้ยมันตื่นขึ้นมาดิซอมบี้ ต่อยกูเปล่าเอาแล้วซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้จะทำอะไรกูไหมเนี่ย ซอมบี้ทำไมแต่งตัว so sexy ขนาดนั้นกูปลุกมึงแล้วกูก็หลับต่อโอ้โหจบแล้วครับการเดินทางสิ้นสุดแล้ว part นี้ทำไมมันสั้นจังอ่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันสั้นนะครับแต่ว่าการเดินทางของเรามันจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดซีรีส์ใหม่กันอีกทีนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเต้าหู้มาตั้งแต่ part แรกยัน part สุดท้าย นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกัน อีกที่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะมีซีรีส์ใหม่ต่อแน่นอนนะทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ part นี้อาจจะมึนๆงงๆแล้วก็ไม่สนุกเท่าไหร่นะครับเราก็ทำ quest เสร็จไป1 quest นะฮะแล้วก็ประกวนตีนชาวบ้านนิดหน่อย ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ